สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เช้าวันดีนะครับ 6:09 น.ผมกำลังจะเดินทางเข้าในตัวจังหวัดจันทบุรีนะครับ เพื่อรับ พระราชทาน พันธุ์เมล็ดพืชนะครับ จากหน่วยงานกอรมนนะครับก็จัดขึ้น ผมเป็น1 ใน 3ของ โป่งน้ำร้อนนะครับ จะได้รับพระราชทานในวันนี้ วันนี้กำลังจะทำสถานที่ ติดป้ายพระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระเทพนะครับ ผู้ที่พระราชทานพันธุ์พืช ให้แก่เรานะครับ กำลังจะเตรียมพื้นที่ครับผม เป็นไงครับ เป็นรูปเป็นร่างหรือยังครับ แต่ตอนนี้กองทัพเดินด้วยท้องครับ พักเที่ยงครับ ไปอาหารเที่ยงกันนะครับ อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยคือ ยังไม่ 100% นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากัน เห็นไหมครับ ไม่ 100% ครับ ได้เท่านี้ค่ำแล้ว เราก็จะปลูกต้นไม้ก่อน ครับ วันนี้นะครับ มา อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระเทพนะครับ มาขึ้นป้ายไว้ เพื่อเป็นสิ่งสิริมงคลแก่สวนของเรานะครับ และแล้วความภาคภูมิใจของณมนพสมุนไพรเพื่อการเรียนรู้ ก็ได้สำเร็จแล้วนะครับ เนื่องจากว่า เราได้ รับคัดเลือกจากพัฒนาชุมชนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ให้เป็นผู้ที่เข้ารับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ พืช 9 ชนิดนะครับ ซึ่งเราก็ได้มา ลงแปลงแล้ว ในบางส่วนนะครับ ซึ่งก็ ติดตามเราต่อไปนะครับ